แล้วบวกกับว่าความซวยของผมแบบผมดันแบบไปพลาดตั้งแต่ผมไปอังกฤษด้วยแหละ คือผมดันแบบพอเรียนมันหนาวครับ
ค่ะ
ผมแบบไม่ไม่มีอะไรทำอย่างเงี้ย คือผมก็แบบไปไปพลาดเข้าคาสิโนอะไรเงี้ย
บ่อนน่ะเหรอฮะ
อืม
แต่แต่เป็นบ่อนถูกกฎหมายนะ
ไปถูกกฎหมายที่นั่นถูกกฎหมาย
อ่าเป็นบ่อนถูกกฎหมายที่นั่น
ค่ะ
ผมดันไปพลาดตรงนั้นด้วยแหละผมก็เลยแบบบรรลัยเกิดแล้วคือว่าคือผมเข้าไปเพราะความแบบมันหนาวอะไรเงี้ยคือผมก็รู้สึกว่า สนุกสนุกนะ
ค่ะ
คนไทยมันไม่เคยเล่นไม่ไม่แบบเราไม่เคยไปเล่นแบบเนี้ยพอเราเข้าไปโอ้โหมันมันมากสนุกมากอะไรเงี้ยเริ่มติด
ค่ะค่ะ อืม
เริ่มติดเริ่มแบบ
ติดพนันเหรอ
เริ่มติดเลยครับเริ่มแบบสนุกแบบกดตู้ก็สนุกเล่นก็สนุกสนุกไปหมดแล้วช่วงแรกมันได้โหมันสนุกไปหมดรู้สึกว่าเฮ้ยนี่แหละคือช่องทางในการหาหาเงินอะไรเงี้ยเราเจอทางเราละ
ค่ะ
เรียนเรียนเสร็จมาเล่น เรียนเสร็จมาเล่นนี่แหละคือการหารายได้ของเราอะไรเงี้ย
ค่ะ
เบ็ดเสร็จแล้วแบบมีช่วงหนึ่งหน้ามืดเลยครับคือแบบโดนจนหมดตัวเลยครับ
อืม โอ
ใช่ค้รับ
ใช้คำว่าหมดตัวเลยเหรอ
คือหมดเงิน
คือเงินเงินที่เตรียมสำหรับการใช้ชีวิตที่อังกฤษที่เราทำงบไปแล้ว
ใช่ ใช่ใช่
หมดตั้งแต่ตอนนั้นไปกี่เดือน
ที่ผมเตรียมไว้ปีนึงเนี่ยมันมาหมดตอนช่วงประมาณแบบสามสี่เดือนแรกครับ
อือหือ
ครับเพราะว่าผมดันพลาดแบบมันสนุกไปหน่อยครับมันไปหน่อย
ค่ะ
ผมก็เลยแบบเล่นไม่หยุดแล้วมันเสียไงครับพอมันเสียปุ๊บหน้าผมมืดผมก็แบบอยากได้คืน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 เงี้ยผมก็เลยเอาเงินเก็บของผมเนี่ยแบบไปเล่นต่อไปเล่นต่อไปเล่นต่ออย่างเงี้ยครับโดยที่คุณแม่ไม่รู้นะครับผมก็แบบเล่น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 หมดไปล้านบาท
ค่ะ ค่ะ อ
ตอนืนั้นผมแบบ
ม
ภายใน
วันเดียวครับ
วันเดียว
โอ้วันหนึ่งเสียเป็นล้านเลยเนาะ
โอ้ยแต่แล้วพี่ทำใจไม่ได้เลยนะนั่นน่ะ
ผมผมเกือบบ้าครับตอนนั้นแต่ว่าแบบผมก็แบบ
ค่ะ
สวยแล้วแบบทำไงดีแล้วผมนั่งนั่งหน้ามืดอยู่แล้วผมก็ผมเข้าใจเลยว่าคนที่แบบหน้ามืดแล้วแบบวินาทีสุดท้ายชีวิตเป็นยังไงผมก็นั่งแบบท้อๆอยู่แบบไปยังไงวะงานแสดงก็ไม่มี
ค่ะ
ถูกพักงานเกือบเกือบสองปี แล้วแล้วเหลือเวลาอีกเป็นปีครับที่ที่เราจะได้กลับไปทำงานใหม่
ค่ะ
ทำอะไรก็ไม่ได้วันวันล้างแต่จานล้างแต่อะไรเงี้ย ก็เลยแบบรีบโทรหาพี่ชาย
ค่ะ
เฮ้ยขายรถ
อืม
โทรมาที่ไทยบอกเอารถไปขายหมดเลย
แต่แปลว่าเงินเงินเก็บเราเราไม่แตะเลย
ค่ะ
คืออ๋อเงินเงินเก็บก็นั่นแหละครับแตะด้วยครับที่เอาไปนั่นนะฮะที่
ไม่ไม่
อ๋อนั่นคือ
เอาไปด้วยแล้วบวกกับทางบ้าน
เราบอกว่าเงินเก็บที่ประเทศไทยไง
อ๋อมันก็เริ่มหมดแล้วครับมันก็เริ่มหมดหมดไปเรื่อยๆแล้วครับ
อืม
ค่ะ
คือเพราะว่าโอ้ผมเลี้ยงคนเยอะแล้วก็
อืม
ช่วงแรกที่ผมไปไม่มีงานเลยครับไม่ไม่มีงานเลยเพราะถูกพักงาน
ค่ะ
อืม
แล้วก็แต่แล้วก็ผมก็บอกให้ขายรถหน่อยดิ พี่ชายก็เอารถไปขายให้แล้วก็รีบโอนตังส่วนหนึ่งไปให้
อืม
เพื่อที่ให้ผมประคองชีวิตต่อแต่ตอนนี้สะดุดละ กับการที่ผมกะไว้แล้วว่าสองปีจะเพียงพอ
ค่ะ
เพราะทุกอย่างเนี่ยมันเป็นเงินเดือนหมด สองปีจะเพียงพอกลายเป็นแบบไม่พอละสะดุดละกลายเป็นว่าตายแล้วแบบนี้เราก็ทำไงดีวะแบบก็เลยรู้สึกว่าเออยังหางานเพิ่ม ก็เลย พอเราได้สติกลับคืนมาครับ คือแต่ตอนนั้นแบบกว่าจะได้สติก็ใช้เวลาเป็นสัปดาห์นะครับหน้ามืดนั่งแบบสิ้นหวังอยู่แบบ
ค่ะ
ถามจริงคุณแม่เคยรู้ไหมว่าหมดวันนั้นไปล้าน
หลังๆมาเขาเขารู้แล้วเพราะผมก็บอกเขาอะไรเงี้ยแต่ตอนตอนนั้นไม่รู้ครับเพราะผมบอกไม่ได้เลยถ้าผมบอกแม่เสียใจแน่แล้วทำให้เขาเสียใจมาทั้งแบบมามามาทั้งชีวิตเราครับเยอะมากครับ
ค่ะ ค่ะ
คือแบบเขาเสียใจไม่ได้แน่ผมก็แบบ
ค่ะ
ไม่ไม่ไม่ไหวแล้ว